สวัสดีครับ ผมปอนฟอร์ดนะครับจากฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะเรนเจอร์รุ่น XL Plus Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XL Plus ตัว Open Cab แคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร 160 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ราคาขายเพียง 689,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น XL Plus Sport ปี 2021 สีดำนะครับ ก่อนเราจะไปดูชุดแต่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้เรา ไม่ได้แปลงหน้านะ เราเปลี่ยนแค่ชุดกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ยังเป็นกรอบเดิมนะครับ ที่เป็นของเดิมโรงงานเป็นสีดำเงานะครับ เปลี่ยนแค่ตรงกลางเป็นแบบไส้กลางรังผึ้งนะครับ มีไฟ LED 3 ดวงนะครับ แล้วก็จะมีตัว FORD ที่เป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะครับ ตัวนี้ที่เราเรียกกันก็คือกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นของเดิมนะครับ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ของเดิมโรงงานนะ มีเสริมแค่ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ เบ้าตัวนี้ก็ของเดิมโรงงานนะครับ มันสามารถแกะตรงนี้ได้ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ โคมไฟนะครับ โคมไฟคันนี้ยังเป็นโคมไฟเดิมอยู่นะครับ เสริมหล่อแค่ตัวครอบไฟนะครับ เป็นสีดำด้าน อันนี้คือโคมไฟเดิมๆของรุ่น XL Plus Sport นะครับ ถัดมานะครับด้านบนสกู๊ปที่เลือกใช้นะครับ ก็เป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับ สกู๊ปนี้ก็จะเป็นสีดำเงาตัวรถตัดดำด้านนะครับ โลโก้แรดก็เป็นสีดำนะครับ ตัวโลโก้ก็ลูกค้าเลือกได้นะครับทำสีแดงสีดำดำด้านได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของหน้าเดิม ด้านข้างนะครับที่เลือกใช้ซุ้มนะครับ ก็จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับ ที่เราเลือกใช้ ซุ้มล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะครับ สีดำด้าน ซุ้มล้อก็มีหลายขนาดนะครับ ชอบหมุดก็ใส่หมุดนะครับ ไม่ชอบหมุดก็จะเป็นแบบเรียบนะครับ มีให้เลือกนะครับ ล้อแม็กนะครับของเดิมขนาด 17 นิ้วเท่ากับ XLT นะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นลายซูทนะครับ ตัวนี้เป็นลายซูทแล้วก็รัดด้วยยาง Hankook Dynapro AT2 นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 265 70 ขอบ 16 นะครับ ตัวนี้รอบวงใกล้เคียงกับล้อเดิมที่เป็นขอบ 17 นะครับ แต่ข้อดีของล้อตัวนี้ก็คือเป็นล้อ 16 นะครับ เป็นยางหนา แล้วก็ได้ดอกยางเป็นออฟโรดนะครับ ตัวยาง AT2 นะครับ ก็คือเป็นยาง all terrain วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลูกรังนะครับ ได้ดอกสวยๆนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับโลโก้แก้มนะครับของรุ่น XL Plus Sport นะครับ เขาจะมีไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือน XLT นะ แล้วก็จะมีบอกขนาดตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร เกียร์ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็คือไฮไลท์อีกตัวหนึ่งกระจกมองข้างของ XL Plus นะครับ ตัวนี้ XL Plus Sport นะ มันไม่มีไฟเลี้ยว ปกติจะเป็นสีดำด้านธรรมดา อันนี้จะแต่งเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ แล้วก็มีไฟส่องเท้าตรงนี้นะ นี่มีไฟส่องเป็นหลอด LED นะครับ ตัวนี้แต่งเพิ่มเติมนะครับ ของเดิมไม่มีนะ ถัดมาด้านบนนะครับ เราหลังคาที่เราเลือกใช้เป็นสีดำด้านนะครับเราหลังคาก็เหมือนเดิมนะครับมีให้เลือก2สี มีสีบรอนเงินและสีดำด้านนะครับเลือกได้นะครับลูกค้า กันสาด4ชิ้นนะครับ ฟิล์มกรองแสงคันนี้นะครับจะเป็นฟิล์มกรองแสง 60% นะครับทั้งบานหน้าและรอบคันนะครับดำนอกนะครับเคลียร์ใสในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวกันรอยมือเปิดนะครับสำหรับรถที่เป็นรอยง่ายนะครับเราควรแต่งเข้าไปนะครับจริงๆเป็นของแต่งนะแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับตัวนี้ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับเป็นลายโคลนสาดพร้อมฟอนต์เรนเจอร์นะครับฟอนต์เรนเจอร์จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับตัวลายโคลนสาดจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ สติกเกอร์สีเทาตัดกับสีดำดีมากครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นสติกเกอร์ดำมันจะดู drop ๆนิดนึง สีมันจะ drop นิดนึงนะฮะ มีข้อฝาถังนะครับแล้วก็ ตัว roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็กก็เป็นของ Outlander นะครับเหมือนเดิมนะครับ Outlander ก็จะมีตัวขารับที่ใส่ถาดด้านบนนะครับสำหรับใส่ถาดด้านบนสายแคมปิ้งใส่ได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องเจาะด้านข้างแล้วมีขามาเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับมีข้อไฟท้ายแบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับชัดเจนมากนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้าน แล้วก็จะมีตัว เบ้าท้ายนะครับพร้อมดาบตัวนี้กันรอยได้ดีจริงๆนะครับ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายของเดิมนะครับรุ่น XL Passport นะครับเป็นโครงเหล็กนะครับแต่กรอบเป็นพลาสติกสีดำนะครับการใช้งานก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานลุยๆนะครับ นี่ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ รุ่นแขนโอบด้านข้างตัวนี้ มันจะกันด้านข้างได้ดีนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับ นี่มีหูลากสีแดงให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนมีครบเลยนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ใส่รุ่น XL Plus ได้นะครับ XL Plus Sport ได้นะครับ XLT ได้นะครับตัวนี้มีรูรองรับเซ็นเซอร์นะครับสำหรับ XLT ใส่ได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ liner ตัวนี้จะตีแบรนด์ฟอร์ดนะครับ liner ก็จะค่อนข้างหนานะครับกว่างานทั่วไปนะครับนี่ตัวนี้หนามาก สามารถ รับแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็หู liner ด้านในเป็นพลาสติก นะครับป้องกันการเป็นสนิมได้เป็นอย่างดีนะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็น liner นะเราพูดถึง liner นะ liner บางยี่ห้อจะเป็นหูเหล็กนะครับจะเป็นสนิมได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นพลาสติกแข็งแรงทนทานนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดโดยรวมนะครับสำหรับของแต่งภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภายในให้ดูนะครับ ว่าอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับ นี่ ที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้แต่งใหม่เป็นเบาะหนังเบาะหนังก็เป็นสีดำนะครับดำทั้งผืนนะครับเย็บตะเข็บด้ายสีแดงนะครับเป็นตะเข็บคู่นะครับ เบาะหนังก็มีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมส่งแบบให้ดู ด้านท้ายมีเบาะแคปนะครับแล้วก็ พยางปูพื้นเป็นพยางกระดุมเข้ารูปนะครับ อันนี้ในส่วนของของแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอรุ่น XL Plus Sport ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ 8 นิ้วนี่ เป็นจอโรงงาน 8 นิ้วนะครับ สามารถรองรับ CarPlay ได้นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลแอร์นะครับ ตัวนี้ ปิดเปิดด้วยตัวเดียวนี่บังคับได้เลยตัวนี้ นะครับ แล้วก็หัวเกียร์บอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังมีบอกหมดนะครับ ที่หัวเกียร์ พวงมาลัยก็รับบลูทูธได้นี่ ผมรับบลูทูธนะครับ ปรับเครื่องเสียงนะครับ ปรับหน้าจอ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เสริมสำหรับรุ่นนี้ที่มันไม่มีไฟตัดหมอก เราก็จะมีติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนี่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ นะครับ ที่เราแยกเข้ามา กุญแจนี่ รุ่น XL Plus Sport จะมีกุญแจรีโมทแบบนี้ 1 ดอกนะครับ ธรรมดา 1 ดอก สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกซ้ายขวานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดไฟหน้านะครับ บังคับจากตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มแสง ลดแสงที่หน้าจอนะครับ นี่ที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ตัวเครื่องเล่น เป็นตัว drop แสงเพิ่มแสงได้นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย โอเค อันนี้ภายในก็มีประมาณเท่านี้นะครับ รุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ มี central lock ในตัวนะครับสำหรับรุ่น XL Plus Sport ตัวใหม่นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินจองนะครับ เข้าบัญชีบริษัทโดยตรง ย้ำนะครับ เข้าบัญชีบริษัทโดยตรง ปลอดภัย 100%ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารที่โชว์รูม ผมมีนะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์พื้นที่นะครับ เป็นคนนัดเซ็นเอกสาร ไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ฟรีนะครับ ทุกอย่างผมจัดการให้นะครับ สนใจทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ หรืออยากดูคลิปเพิ่มเติม search YouTube นะครับปอนฟอร์ดปทุมนะครับในนั้นมีคลิปเยอะ เอาคลิปนั้นมาคุยแคมเปญกับผมก่อนนะครับ อยากแต่งรถสวยโทรหาผมนะครับ สวัสดีครับ